สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับเว็บสามารถเบ็ดนะครับเว็บหวยออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ วันนี้ผมจะมาแทงหวยยี่กี่นะครับ ยี่กี่ผมจะมาแทงหวยยี่กี่ VIP นะครับ ก่อนที่ผมจะแทงผมจะคำนวณสูตรก่อนผมจะดูรอบแบบตารางนะ ตอนนี้ออกไปแล้วรอบที่21นะผมจะแทงรอบที่22แต่ผมจะดูรอบที่20นะครับเอาสูตรรอบที่20มาคำนวณ ผมจะเอา3ตัวบน577คูณ2ตัวล่าง54แล้วหารเลขทั้งหมด57754นะ แล้วผมจะเอาเลข4ตัวท้ายสุดนะครับของจุดทศนิยมนะครับไปแทง2ตัวล่าง แทง19ประตู2ตัวล่างนะ4ตัวท้ายสุดนะ เลือกเลย ก็จดหวยลงไปนะครับ9 0 6 5ไปที่ใส่ราคาครับ ผมเดิมพันที่ตัวละ10 บาทก็พอ โอเคกดยืนยัน ครับผม ก็กดวางเดิมพันครับ วางเดิมพันเสร็จจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเราก็รอเวลาที่หวยจะออกนะครับอีก10 นาที ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะเงินเข้าแล้วครับเรา refresh ดูผลนะครับโอเคไม้นี้เราชนะนะครับชนะเดิมพัน
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ไปผมก็จะแทงไม้ต่อไปครับ ผมก็จะไปดูที่ผลรางวัลนะครับไปดูที่ผลรางวัล แล้วก็ดูแบบตารางของยี่กี่และ VIP นะครับ ถ้าจะแทงรอบที่23ให้ดูรอบที่21ครับเหมือนเดิม147คูณ86แล้วก็หารนะครับ14786เท่ากับ ผมก็จะเอา4ตัวท้ายสุด ถ้าเลขเบิ้ลนะครับถ้าเลขซ้ำเนี่ยผมจะข้ามนะครับ ก็เป็น3694นะ ไปก็ไปแทงหวยครับแล้วก็เลือกยี่กี่ VIP ก็ไปที่รอบล่าสุด คลิกเข้าไปครับ ก็แทง2ตัวล่างครับ19ประตู2ตัวล่าง19ประตูนะ ก็ ใส่ตัวเลขครับ3 6 9 4ครับก็ใส่ราคา ทุนน้อยแทงน้อยนะครับทุนเยอะแทงเยอะผมเดิมพันที่10 บาทตัวละ10 บาท โอเคก็กดวางเดิมพันครับ ถ้าเราแทงผิดก็คืนโพยได้นะครับมีเวลาอยู่ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ เวลาหวยใกล้ออกครับ มาตอนนี้ก็ใกล้เวลาหวยจะออกแล้วครับ เงินเข้าแล้วครับ หมายที่2ชนะการวางเดิมพันอีกแล้วครับผม
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
มา กด refresh ดูก็ได้ถ้าไม่มั่นใจ ก็ไปเหมือนเดิมครับรอบที่3ก็ทำเหมือนเดิม ไปที่ผลรางวัล ดูแบบตารางของยี่กี่ VIP ถ้าจะแทงรอบที่24ให้ดูรอบที่22คือ215คูณ76แล้วก็หารนะครับ หาร2 1 5 7 6โอเคกดเท่ากับครับ ครับผม4ตัวท้ายสุดนะครับเลขเบิ้ลผมไม่เอา ก็เป็น7512นะครับ ไปที่แทงหวยครับ เลือกยี่กี่ VIP โอเคกดเข้าไป2ตัวล่างนะครับ19ประตู โอเค7 5 1 2ใส่ราคาครับ ไปก็ตัวละ10 บาทเหมือนเดิมครับน้อยๆนานๆกดวางเดิมพันครับ ก็รอเวลาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปที่ เวลาหวยใกล้จะออกนะครับ โอ้ไม้นี้ไม่ถูกนะครับไม่ถูกรางวัล กด refresh ดูอีกรอบเพื่อความมั่นใจ โอ้ไม่ถูกแล้วเคียเลขเคียอะไรวะเนี่ยออก99900ไอสัตว์ โอ้โหเลขล็อกไอเหี้ย ไปต่อไป
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
โอ้เลขแบบนี้แม่งแทงยากชิบหายเลย แทงถูกยากนะครับถ้าออกแบบนี้ ไปเหมือนเดิมครับจะแทงรอบที่25ให้ดูรอบที่23นะครับ ผมจะเอา5 4 7คูณ92หาร 5 4 7 9 2 4ตัวท้ายสุดนะครับผมจะเอาไปโอเค ก็ไปที่แทงหวยครับเลือกที่แทงหวย KVP รอบล่าสุด2ตัวล่างนะครับ19ประตู มี4 5 1 3กดใส่ราคา เข้าไป ไม้นี้ผมทบครับผมจะแทงที่ตัวละ20เพราะว่าไม้เมื่อกี้เสีย โอเคกดวางเดิมพันได้เลยครับ เงินเข้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะกด refresh ดูผลรางวัลนะเงินมันเข้าไปก่อนแล้ว โอเคบวกครับ บวกมา560เราก็กลับไปที่หน้าแรก แทงเหมือนเดิม ไป กดไปที่ดูผลรางวัลนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมครับแต่รอบนี้มันดูไม่ได้นะผมก็เลยแก้ไขแบบให้ดูรอบที่25แทนดูรอบล่าสุดแทนนะเพราะว่าผมหาแล้วมันไม่ได้เลย มันไม่ได้ตัวเลขอะไรเลยนะดูดิ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะแต่ว่าผมไม่ค่อยทำนะเพราะว่ามันโอกาสถูกมันน้อยแต่ผมจะทำให้ดูว่า มันก็หาตัวเลขได้เหมือนกันผมจะดูที่รอบ25นะ ผมจะดูที่รอบ25ก็คือเอา3ตัวบนคูณกับ2ตัวล่างนะ มันหาค่าไม่ได้จริงๆครับผมมันจำเป็นนะ ปกติจะไม่แทงนะครับ แต่แทงให้ดูครับ161คูณ13หาร16113ก็เอา4ตัว ท้ายสุดนะครับเลขเบิ้ลก็ข้ามไปก็จะได้เป็น4506ผมก็ไปที่แทงหวยครับ ก็เป็น2ตัวล่าง19ประตู ก็เอาเลขที่ได้ครับใส่4 5 0 6ก็ใส่ราคานะครับ เดี๋ยวเป็นไม้สุดท้ายแล้วกันผมจะใส่ไป20วันนี้พอถ้าบวกก็กำไร1,000ไป ก็รอผลครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปที่ตอน ผลใกล้จะออกนะครับจะเข้าไหมเงินจะเข้าไหมเงินเข้าแล้วครับ เงินเข้ามาแล้ว กด refresh ดูนะครับว่าเราถูกจริงเปล่า โกหกเปล่า ถูกจริงครับผม ถูก พอครับพอแล้วครับผมกำไรเป็น 1,000 บาทแล้วครับผมใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือแอดมาที่ @smruay นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน